สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พามาเที่ยวงานเทศกาลแห่เทียนพรรษาค่ำคืนของวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ ที่เทศบาลเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะบรรยากาศคึกคักมากๆค่ะ ผู้คนมาร่วมงานนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ นี่คือคุณพี่กิติศักดิ์นะคะ เจ้าของจังหวัดนะคะ อุบลราชธานี ค่ะโอ้ยนี่ อันนี้คือนาง นาง อ๋อเขาที่เขาจะไปแสดงนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ที่สำหรับ อ่า สาวๆนะคะ สาวๆที่ไอขบวนฟ้อนรำนะคะ ที่จะไป ที่จะไปแสดงในงานวันนี้นะคะ คุณผู้ชม ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆนะคะ เราจะเดินดูรอบๆว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอเค น้องๆคะจะไปแสดงที่ไหน
แสดงข้างหน้านู้นครับ
ข้างหน้าหนูเป็นการแสดงอะไรคะ
เป็นการแสดงอะไรนะครู สักการะพระธาตุพนมครับ
อ๋อค่ะ โอเค เดี๋ยวตามไปชมค่ะ กี่โมง
ประมาณ สองทุ่มสามทุ่มประมาณนี้
ประมาณสองสามทุ่มใช่ไหมคะ ค่ะ โอ้สวยมากเลย
แต่ว่า คนเยอะมากเลยนะ
คนเยอะมากเลยใช่ไหมคะ ตรงนู้นใช่ไหม โอเค เดี๋ยวตามไปดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง คุณผู้ชมคะ นี่ค่ะ ก็ นะคะ สาวๆนะคะ กำลังเตรียมนะคะ เตรียมพร้อมกัน โอ้ยดูดูค่ะดูค่ะ โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย ขอถ่ายหน่อยนะ
โรงเรียนเตรียมอุดมนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ โรงเรียนอะไรนะคะ
โรงเรียนเตรียมอุดม
เตรียมอุดมแล้วพรุ่งนี้จะฟ้อนไหม
ฟ้อน
โอ้ยกี่โมงคะ
เวลาเดิมค่ะ
ที่นี่เหรอคะ ไม่พรุ่งนี้เช้าที่ขบวนแห่มี ไม่มีใช่ไหม อ๋อแสดงแต่เพราะตอนเย็นใช่ไหมคะค่ะคุณค่ะ เตรียมอุดมบ๊ายบายขอบคุณมาก <laughs> น้องๆของโรงเรียนเตรียมอุดมนะคะ จะมีการแสดงนะคะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือน้องๆจากโรงเรียนเตรียมอุดมนะคะ จะมีการแสดงในค่ำคืนนี้นะคะ แล้วก็คืนวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะขอถ่ายภาพ นี่
Hello, welcome to Thailand อุบลราชธานี
ค่ะค่ะ
Hello Hello เอาด้วยเอาด้วย
โอเคค่ะโอ้สวยๆทั้งนั้นเลย เป็นเป็นอะไรนะแสดงอะไรนะคะ
เป็นอ่า สักการะพระธาตุ
โอ้ทั้งหมดกี่คน
ร้อยสิบค่ะร้อยสิบหกคนครับ
โอ้ร้อยสิบหกคนเลยมันต้องแบบขบวนใหญ่มากเลย แล้วเวลาการแสดงล่ะ
ไปแสดงตรงจุดไหน
อ่าเท่าไหร่หนึ่งชั่วโมงหรือเท่าไหร่ หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมง แสดง
แสดงไม่เจ็ดเจ็ดนาทีครับ
เจ็ดนาทีเอง แสดงว่ามีหลายโรงเรียนใช่ไหมว้าวแล้วจะมีรางวัลได้อะไรไหมคะ ไม่แค่เพียง โอ้ยโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะค่ะค่ะ น้องๆน่ารักทั้งนั้นเลย bye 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 โอเคค่ะ คุณผู้ชม อย่าลืมไปชมนะคะ ถ้าใครว่างก็มามาชมนะคะ อยู่ใกล้ๆตอนนี้ใส่หมวกนิดนึงเพราะว่าฝนนะคะกำลังโปรยปลายลงมานิดหน่อยนะคะ หวังว่าคงไม่เทลงมานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆเนาะค่ะ โอเคค่ะ นู่นค่ะอีกโรงเรียนหนึ่งตามไปชมค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่งานแห่เทียนพรรษา เทศบาลเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองใช่ไหมคะ
ถนน ถนนชยางกูล
ถนนชยางกูลนะคะ
ใกล้กับทุ่งศรีเมืองนี่แหละ
ใกล้กับกับทุ่งศรีเมืองนะคะ ก็จะมีต้นเทียนใหญ่นะคะ จัด ไว้รับหน้าหน้า
หน้าวัดศรีอุบล
หน้าวัดศรีอุบล หน้าวัดศรีอุบลนะคะ คุณผู้ชมมีการแสดงอของน้องๆจากโรงเรียนต่างๆนะคะ ซึ่งมา มาทำการแสดงโชว์นะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศคึกคักมากๆ แล้วก็ฝนนะคะ ก็เป็นใจนะคะ มันยังไม่เทลงมานะคะ แค่ไปปล่อยนิดนิดหน่อยเนาะ ค่ะ นี่ก็อีกชุดหนึ่งนะคะ สีฟ้านะคะ สวยงามมากๆโอ้โหนู่นต้นเทียนสวยๆคุณผู้ชม เราจะเดินดูเรื่อยๆนะคะอุ้ยสวยมากเลย นี่โรงเรียนอะไรคะ
เทศบาลสองหนองบัวครับ
เทศบาลสองดอกบัวโอ้สวยมากเลยโอเค เอามา โอ้ my god แสง